ก็คือว่าตัวนี้นะผดผื่นใช่ไหมคุณโอ๊ต
อืม อืม
สิวเสว
ครับ
ให้หมด
อ่าใช่เคลียร์ให้แต่ว่าต้องใช้เวลานะ
เคลียร์ให้หมด อ่า อ่
อืม
แต่ว่าใช้ในแบบว่าต่อเนื่องไปอ่ะ
า
ครับ
สุขภาพผิวหน้าของเราจะดีขึ้น
อืม
อืม
สิ่งที่คุณเห็นคือคุณลองดู brand ambassador ของเราหลายๆคน
ครับ
คือเขาไม่ได้มาถือนะพวกนั้นอ่ะ
อ่า
เขาคือผู้ใช้จริงรวมถึงคุณโอ๊ตปราโมทย์ด้วย
อืม
อันนี้ก็ใช้จริง
พี่โอ๊ตเนี่ยหน้าใสมากอันนี้เรื่องจริงๆอะ
ใช่
จากวันแรกที่เจอคุณโอ๊ต
อืม
อ่า
จนถึงวันนี้
โอเค โอเค
ก็คือหน้าเขาใสขึ้น
ครับ
ใสแต่หน้านะจิตใจเหมือนเดิม
อ่า
อ่า
สามารถเข้าไป search ได้เลยใน Facebook หรือว่า Google หรือในเว็บไซต์
ครับ
พิมพ์ว่า
D R จุด J I L L ครับ หรือว่า D R J I L L
ถูกต้องค่ะ
อืม
สามารถไป search และหาซื้อกันได้ ย้ำนะว่าถ้าพวกคุณนะคะ ซื้อกันในช่วงสิ้นเดือนนี้
ครับ
ก็คือตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมีนาคม คุณจะได้ในราคาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ครับผม
อืม
เพราะปกติมันอยู่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
อ่
ครับผม
และไม่เคยลดต่ำกว่า
า
หนึ่งพัน เลย
นี่
ครั้งแรกเลย
นี่คือครั้งแรก
คือถ้าไม่ซื้อก็คือ ไม่รู้พูดไง